การปรับปรุงเกณฑ์ LTV ใหม่ตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคม หกสาม แล้วใครล่ะที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ ต้นปี หกสาม ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ขึ้นมากมายกับประเทศของเราค่ะ ส่วนใหญ่ส่งผลกระทบด้านลบต่อเศรษฐกิจในประเทศ รวมไปถึงด้านอสังหาริมทรัพย์ แบงก์ชาติจึงออกมาตรการมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยการปรับปรุงเกณฑ์ LTV ใหม่ เรื่องนี้ส่งผลกระทบกับใครและจะมีใครได้รับประโยชน์บ้างไปดูค่ะการกู้ซื้อบ้านหลังแรกที่ราคาต่ำกว่า สิบ ล้านบาทยังคงเพดาน LTV หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินเชื่อบ้าน เท่านั้นยังไม่พอค่ะ สามารถกู้เพิ่มได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งและของจำเป็นอื่นๆในการเข้าอยู่ ข่าวดีค่ะสำหรับการกู้ซื้อบ้านหลังแรกที่มีราคาตั้งแต่ สิบ ล้านบาทขึ้นไป จากเดิมต้องวางเงินดาวน์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาลดมาให้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะสำหรับการกู้ซื้อบ้านหลังที่สอง หรือว่าบ้านสัญญาที่สองนะคะที่มีราคาต่ำกว่า สิบ ล้านบาท จะต้องมีเงินดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ หากผ่อนสัญญาแรกมาแล้วอย่างน้อย สอง ปี จากเดิมที่กำหนด สาม ปีค่ะ แต่เขายังไม่ยกเลิกเพดาน LTV สำหรับการกู้ซื้อบ้านสัญญาที่สองค่ะ ผลสำรวจพบว่ามากกว่าครึ่งของผู้ที่ซื้ออาคารชุดสองสัญญาพร้อมกันที่มีระยะห่างไม่ถึง หนึ่ง ปี จะสะท้อนให้เห็นว่าจะเป็นการกู้ซื้อเพื่อเก็งกำไรมากกว่าการอยู่อาศัยจริงค่ะ นอกจากนี้ยังปรับหลักเกณฑ์เงินกองทุนให้กับผู้กู้เพื่อซื้อที่อยู่อาศัยจริง และสนับสนุนสถาบันการเงินให้ปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้น ซึ่งมาตรการ LTV ใหม่นี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคม หกสาม ที่ผ่านมา ในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัวแบบนี้ รัฐก็เข้ามาช่วยตลาดที่อยู่อาศัย โดยการออกมาตรการต่างๆมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วใครล่ะที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ กลุ่มหลักที่ได้ประโยชน์คือผู้กู้ซื้อบ้านสัญญาแรก เพราะความสามารถในการกู้ที่มีมากขึ้นและยังได้รับวงเงินเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อใช้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ เมื่อความสามารถในการกู้ซื้อบ้านของผู้บริโภคที่มีมากขึ้น แน่นอนว่าผลดีย่อมตกไปถึงตลาดที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะกลุ่มบ้านแนวราบและที่อยู่อาศัยในระดับกลางถึงล่าง สำหรับบ้านแนวราบเมื่อดูจากจำนวนบัญชีสินเชื่อปล่อยใหม่ของระบบธนาคารพาณิชย์ จะเห็นว่ากลุ่มบ้านแนวราบมีสัดส่วนสัญญาแรกสูงถึงเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กลุ่มคอนโดมิเนียมมีเพียง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น กลุ่มที่อยู่อาศัยระดับกลางถึงล่าง เนื่องจากเพดานของวงเงินกู้ที่มีมากขึ้นทำให้ผู้กู้ซื้อบ้านไม่ต้องนำเงินมาเพิ่มเติมสำหรับซื้อเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่ง โดยเฉพาะกลุ่มผู้ซื้อที่อยู่อาศัยในระดับกลางถึงล่าง ซึ่งมีเงินออมต่ำ นับว่าเป็นโอกาสทองของผู้ที่จะซื้อบ้านหลังแรกค่ะ ผู้ประกอบการในกรุงเทพที่ยังลังเลอยู่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้ามาลงทุนในพื้นที่จังหวัดระยองมากขึ้น จากเดิมที่มีกระแส อี อี ซี อยู่แล้ว โดยเฉพาะพื้นที่นิคมพัฒนาต้องมาแน่ เพราะเป็นแหล่งงานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดระยอง ซึ่งมีกลุ่มแรงงานระดับกลางถึงล่างเข้ามาทำงานเป็นจำนวนมาก ใครที่กำลังมองหาบ้านโซนนิคมพัฒนาคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปอัปเดตโครงการบ้านใหม่ๆสำหรับใครที่เล็งพื้นที่โซนนิคมพัฒนาไว้ห้ามพลาด